ลูกหล้าคือบ่เว้ากับผู้ใด คืออยู่ผู้เดียว ทำลายข้าวของเฮ็ดหยัง ประตูมุ่นเบิดแล้ว พ่อถามคือไห้ใส่พ่อแท้ พ่อสิพาไปหาหมอ
โอ้ย ผมบ่ได้เป็นหยัง พ่อนั่นล่ะเป็นบ้า พ่อพาผู้ใดมาเต็มบ้านก็บ่รู้
ฮอดโรงบาลแล้ว โรงบาลคือใหญ่คืองามแท้น้อ เอาไป ไป ไป ฮอดโรงบาลแล้ว พ่อสิพาไปรักษาหาหมอ มา ไป ไป มา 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 ไป
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงมีอะไรให้พยาบาลช่วยเหลือเนาะ
ผมพาลูกชายมาหาหมอครับ
อ๋อ ลูกชายคุณลุงมีอาการยังไงครับ
ลูกชายผมทำลายข้าวของอยู่ผู้เดียว ระแวง ฮุบเฮือนฮุบซานครับ
อ๋อ
มันมีแนวเดียวหั้นแนว
ครับ
ครับ ย้านเขามาฆ่า ครับ ระแวง
ถ้าคนไข้นะครับที่มีความเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่นเนาะ แล้วก็ทำลายข้าวของ พยาบาลนี่ขอจำกัดพฤติกรรมคนไข้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกคุณพ่อนี่มีความเสี่ยงในระดับที่ 2 เนาะ ที่จะทำลายข้าวของเนาะ ถ้างั้นพยาบาลนี่จะขอให้คุณพ่อนี่เซ็นใบยินยอมในการจำกัดพฤติกรรม
ได้ครับ ว่าแต่ลูกผมหายครับ
เซ็นตรงนี้นะครับคุณพ่อเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ห้องข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ฟุก ฟุก เอาเชือกหน่อยเร็ว
ครับ ขอพื้นที่หน่อย ขอพื้นที่หน่อยครับ ขอพื้นที่หน่อยนะครับ ขอพื้นที่หน่อยครับผม ขอพื้นที่หน่อยครับ
สวัสดีครับคุณสมชาย มีอะไรให้พยาบาลช่วยเหลือไหมครับ
บ่ พ่อสิพาผมมาฆ่า
ที่นี่โรงพยาบาลนะคุณสมชาย ไม่มีใครจะทำร้ายคุณเนาะ มีแต่พยาบาล คุณหมอจะช่วยเหลือคุณ คุณใจเย็นๆ ก่อนนะ คุณสมชายใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวพยาบาลช่วยเหลือนะนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง คุณสมชายใจเย็นก่อนนะ พยาบาลช่วยเหลืออยู่ไม่มีใครทำร้ายคุณนะ เนาะเดี๋ยวให้คุณหมอมาตรวจก่อนรับยาจะได้กินยาแล้วก็หายเนาะ ร่วมมือเจ้าหน้าที่ โอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มัดเลยนะครับมัดเลยมัดเลยให้สัญญาณหนึ่งสองลุก หนึ่งสองลุก
ไป ปล่อยผม ปล่อย หมอ
ไม่ดิ้นนะคุณสมชายนะเดี๋ยวพยาบาลช่วยไม่มีใครทำร้าย
โอ้ จับให้หนังเนี่ยหมอ
อย่าดิ้นเนาะคุณสมชายร่วมมือเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวถ้าคุณสมชายให้ความร่วมมือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คลายเชือกมัดให้เนาะ
ปล่อย ปล่อยแม่
คุณสมชายนอนลงก่อนเนาะเดี๋ยวขอตรวจค้นอาวุธหน่อยมีอะไรไหม ประสงค์ในการจำกัดพฤติกรรมผู้ป่วย 1. เพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัย 2. เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากผู้ป่วย 3. เพื่อให้ผู้ป่วยผ่อนคลายและได้พักผ่อน
อยู่ไหนวะนี่ เดี๋ยววะ จับมาให้หยังบ่ฮู้บ่ได้เป็นหยังเนาะ มัดกูไว้เฮ็ดหยังเนี่ย มัดไว้หยังกูบ่ได้เป็นหยังอะ บ่ได้เป็นหยัง พ่อพุ้น พ่อพุ้นเป็นบ้านะ จับมาหยัง ปล่อยหมอ
คุณสมชายใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวพยาบาลดูให้ มันแน่นไปไหมเนี่ย
ครับ
แน่นไหม
ครับผม
ไม่แน่นเนาะ ไม่แน่นเนาะ เจ็บตรงไหนไหมครับ
บ่ครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ รอคุณหมอมาตรวจเนาะ
โดนบ่ครับ
ตอนนี้กลัวอะไรไหม
บ่ครับ
บ่เนาะ
ครับ
หลักการ 1 ไม่มัดแน่นจนเกินไป 2. ประเมินอาการทุก 15 นาที 3. เปลี่ยนท่าพลิกตะแคงตัวทุก 2 ชั่วโมง
ประมาณไหนก็บ่รู้ หึ เห็นนำกูบ่ เห็นบ่ แม่งบ่คักเนี่ย แขนกูเนี่ย
อุปกรณ์ในการจำกัดพฤติกรรมผู้ป่วย ผ้าผูกยึด ลักษณะไม่หยาบกร้านจนเกินไป ความยาวประมาณ 2 เมตรครับ อุปกรณ์ที่ 2 เตียงผู้ป่วย เป็นเตียงที่มีลักษณะที่แข็งแรงทนทาน มีเหล็กกั้นเตียงนะครับ มีรูไว้สำหรับสอดเชือกเพื่อผูกยึดผู้ป่วย
บักหล้า กินยาดูนำหมอเด้อ ได้เซาเด้อ บักหล้าเด้อ ไปนำหมอเด้อ